เราต้องใช้พนักงานให้คุ้มนะครับ
อ๋อเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลย
อันนี้ อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับผมนะครับเอกชัย วรรณแก้วกับสบาย สบาย สไตล์ เอกชัยนะครับวันนี้ก็ได้ ปั้นจำลองสัดส่วนของผมเองนะครับเป็นปั้นการ์ตูนแบบคล้ายๆทอย แต่วันนี้รู้สึกว่าการขึ้นโครงมาและอุปกรณ์มันไม่ครบ ผมว่าต้องไปซื้ออุปกรณ์ มาเพิ่ม แล้วยังไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าและอาจจะซื้อพู่กันมาอีกสักประมาณ 2-3 ด้านเพราะว่ามันยังขาดอยู่ เดี๋ยวพาเพื่อนๆ ไปกับผมว่าผมจะไปซื้อที่ไหนอย่างไรและจะได้อะไรกลับมาบ้างนะครับและร้านประจำผม จะน่ารักขนาดไหนตามผมมานะครับครับโอเคเดี๋ยววันนี้ผมไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเดี๋ยวผม โทรศัพท์เรียก พลขับผมก่อนนะครับเป็นพลขับส่วนตัว ใครไม่เคยเห็นผมแว้นวันนี้จะเห็นผมแว้นนะครับเราออกไปดูว่า ผมจะไปที่ไหนเพราะว่าร้านที่ผมจะไปนี่เป็นร้านประจำ ผูกพันมาตั้งประมาณ 4-5 ปีแล้วเดี๋ยวพี่เก่ง มาแล้วนะครับ มาแล้วครับมาสีหมอกไม่ใช่สีหมอกมันสีเขียว มันเป็นนินจาฮัตโตริเลยเรา โอเคไป พี่เก่งจะขับเลยให้ผมขับ
ได้ครับ
<laughs> โอเค โอเคเราได้ถึงร้านแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ไปซื้อของที่ร้านชัยวัฒน์ร้านประจำผมนะครับไป ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอุปกรณ์เครื่องเขียนนะครับมีทุกอย่างนี่คือเป็นร้านเครื่องเขียนค่อนข้างจะใหญ่นะครับมีเกือบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น นักเรียน คนเขียนรูปก็จะมาที่นี่ส่วนมากก็จะเดินมา บูธนี้นะครับบูธนี้ ตอนนี้พนักงานเริ่มกลัวแล้วนะครับเดินหนีกันแควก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 เดี๋ยวผมขอดูพู่กันโรเบนหน่อย
รูเบนเหรอคะอันนี้ไม่ใช่นี่แองเจโลเดี๋ยวไปหยิบภูกันรูเบนให้
เอา จะเลิกก็ได้
แองเจโลก็ได้
เอายกลงมา
ยกลงมา
เราต้องใช้พนักงานให้คุ้มนะครับ
อ๋อเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลย
วันนี้น่าจะได้ประมาณ 2-3 อัน เพราะว่าของเก่าก็ยังมีอยู่ 334 บาท โอเคเราได้พบกันแล้ว มีเครื่องมือปั้นเป็นไม้ไหมเอ่ย อ้าว ลูกสาวใครเนี่ย
ลูกสาวใครเอ่ย
เราเห็นที่ผมบอกครับ ชั้นสองก็จะเป็น เฟรม สั่งได้นะครับ ส่วนข้างบนนั้นเป็นเรือนหอของพี่เล็กนะครับห้ามขึ้นไป ห้าม อ่ะมานั่งคุยกันนะ
อาจารย์เขาใจเย็น เขาซื้ออะไรใจเย็น
ตอนนี้เฟรมเหลืออยู่แค่นี้
อืมแล้วจะมีแต่ไซส์ใหญ่ที่อาจารย์เคยสั่งให้มันหมด
120 คูณ 140เนี่ยนะ
อืม
ก็เหลืออยู่ประมาณนี้ พี่เล็กผมมีเฟรมที่ผมขึงไม่ตึงเนี่ย จะสามารถให้เขาไปขึงให้ได้ไหม
คิดว่าได้นะ
เพราะเรามีผ้าใบของเราอยู่แล้ว อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับที่ ด้านบนคือคลังเสบียง นะครับนอกเหนือจาก ร้าน หน้าเพาะช่างที่ผมเคย เรียนอยู่แล้วก็นี่คือร้านที่สองที่เป็นประจำนะครับเป็นประจำเพราะว่ามันใกล้บ้านเนาะ
อืม
โอเค ก็มีทุกอย่าง เครื่องกีฬาก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกร้อฟุตบอล ทั้งหมดเท่าไหร่ครับผม
278ค่ะของอาจารย์เอก
งวดนี้ใช่ไหม
งวดนี้ค่ะ
จะถูกนิด
ถูกนี้อย่าลืมนะอย่าลืมนะถูกอ่ะ
จะได้แทงหรือเปล่า เนี่ยครับคือร้านประจำที่ผมมาซื้อ ทุกครั้งเลยนะครับใครอยากจะได้อุปกรณ์การเขียนเกี่ยวกับวาดรูปหรืออีกหลายๆอย่างที่มีครบไม่ว่าจะเป็นเฟรมเป็นสีพู่กันดินสอปากกามีเกือบทุกชนิดเลยครับ แวะเวียนเข้ามาได้นะครับที่ชัยวัฒน์แถวจรัญอ่ะเรากลับกันดีกว่าเราได้ของแล้วเนาะ แล้วไปเจอกันที่บ้านครับ บาย ครับผมกลับมาแล้วนะครับจากการที่เราไปซื้ออุปกรณ์การปั้นแล้วก็ อาจจะดูอุปกรณ์อื่นๆที่เราขาดอยู่แล้วก็สรุป ไม่ได้มานะครับก็คือ บางอย่างมันหมดแล้วตอนนี้เป็นช่วงปิดเทอมก็เลยไม่ได้เอามาขายก็เลยสั่งกับพี่ สาวๆเลยนั้นว่าถ้ามีตัวเนี้ยมาถึงไวให้โทรมาหาผมก็เลยสั่งแล้วก็ได้ผู้กันมา3ด้ามนะครับที่ไว้เขียนสีน้ำมันแล้วส่วน งานปั้นเราก็คงจะต้องใช้ เท่าที่มีไปก่อนแล้วก็อาจจะประดิษฐ์ขึ้นมาเองอีกประมาณอย่าง2อย่างเท่าที่เราจะสามารถ จะทดแทนกับงานชิ้นนี้ได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า จะออกมาในรูปแบบยังไงน่ารักเกินตัวจริงหรือเปล่านะครับครับสำหรับ EP นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วมาดูว่า EP หน้าว่าผลจะปั้นรูปนี้ออกมาเป็นยังไงสมบูรณ์สวยขนาดไหนและติดตามผมนะครับให้กำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ